Hot_Sport สวัสดีครับค่ำคืนวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 ศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก A กลุ่มที่ 1 ออสเตรียพบกับฝรั่งเศสบอลคู่นี้นะครับ จะเตะกันที่สนามกีฬาเอิร์สฮัปเปอร์สตาดิโอนเวลา 01:45 น.เป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย @hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็น @hotsport เท่านั้นออสเตรียแพ้กับเดนมาร์กมา1-2 ในเกมที่2นะครับของเนชั่นลีกทำให้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มณเวลานี้สภาพทีมเกมนี้ราฟ รังนิกกุนซือของทีมต้องรอลุ้นความฟิตของฟิลิปลินฮาร์ดที่มีอาการป่วยแต่ทางด้านดาวิดอาราบานะครับที่กลับมาลงเล่นได้เต็มที่ในเกมนัดที่แล้วพร้อมลงช่วยทีมอย่างต่อเนื่องที่เหลือนะครับไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมการจัดทัพจะมาในระบบ 3-4-2-1 ให้ไฮส์ลินเดอร์เฝ้าเสา3เซนเตอร์มีสเตฟานช็อกดาวิดอาราบาและแม็กซิมิเลียนเวอร์แบร์วิงแบ็กซ้ายขวาใช้งานสเตฟานไลเนอร์กับอันเดียสไวมันแดนกลางวางคอนลาดไลเมอร์คุมเกมร่วมกับชาเวอร์ชาเลเกอร์โดยมีมาเซลซาบิเซอร์ทำเกมลุกประสานกับคาริมโอนิซิโวโดยมีมาโกอานาโตวิชนะครับเป็นหัวหอกตัวเป้าทางด้านฝรั่งเศสแชมป์เก่ายังไม่ชนะใครเลยใน2นัดแรกของยูฟ่าเนชั่นลีกโดยทัพตาไก่นะครับแพ้ให้กับเดนมาร์กนัดแรก1-2 และเสมอกับโครเอเชีย1-1 ความพร้อมในเกมนี้นะครับดิดิเยเดอชองกุนซือของทีมมีลุ้นได้คิริยันเอ็มบัปเป้ที่ไม่มีส่วนร่วมในเกมวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าได้กลับมาลงสนามในนัดนี้เช่นเดียวกับเอ็นโกโลกองเต้ที่ไม่มีชื่อในเกมกับโครเอเชียนะครับน่าจะกลับมาติดทีมเช่นเดียวกันการจัดทัพจะมาในระบบ 3-4-1-2 ให้อูโกโยริสเฝ้าเสานะครับ3เซนเตอร์ใช้ชูนกุเด้เพสเนลคิมเพนเบ้และลูคัสแองนอกเดสวิงแบ็กซ้ายขวาใช้งานโซนาตานโกสกับเตโอแองนอกเดสแดนกลางนะครับวางเอ็นโกโลกองเต้คุมเกมร่วมกับมาเตโอเอนดูซี่โดยมีอองตวนกิสมันนะครับยืนทำเกมลุกอยู่ด้านหลังกองหน้าคู่อย่างคาริมเบนเซม่าและคิริยันเอ็มบัปเป้แม้ว่าฟอร์มเปิดหัว2นัดที่ผ่านมาจะทำผลงานได้ยังไม่น่าประทับใจมากนักถ้าเทียบกับพวกเขาเป็นทีมที่ดูแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนี้ก็ตามทีนะครับแต่เกมนี้ได้บุกมาเจอกับทีมที่ดูอ่อนที่สุดในกลุ่มที่ศักยภาพทีมนะครับโดยรวมยังค่อนข้างดูเป็นรองพวกเขาอยู่พอสมควรนะครับมองว่าเกมนี้ดูเป็นงานไม่ยากเท่าไหร่นะครับที่จะลุ้นให้ฝรั่งเศสบุกมาเก็บ3แต้มแรกในคืนนี้และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับออสเตรเลียพ่ายฝรั่งเศสด้วยสกอร์1-2 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับคิดว่าฝรั่งเศสจะชนะในค่ำคืนนี้ไหมสามารถเก็บ3แต้มได้หรือไม่คอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot_Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ